สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของสมดุลความร้อนนะคะ วันนี้ครูนุ้ยสอนวิทย์ก็จะมา พูดถึงเรื่องสมดุลความร้อนดังนี้นะคะ ก็คือ เรามาคิดดูนะคะว่าน้ำที่อุณหภูมิต่างกันเนี่ยเมื่อผสมกันแล้วนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ค้นพบว่าเมื่อน้ำนะคะที่มีอุณหภูมิต่างกันเนี่ยมาผสมกันนะคะจะเกิดการถ่ายโอนความร้อนจากน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ทำให้น้ำที่อุณหภูมิต่ำกว่าเนี่ยเริ่มที่จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ส่วนน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่าก็จะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงเมื่อเวลาผ่านไปนะคะน้ำที่ผสมกันนะคะจะมีอุณหภูมิคงที่ซึ่งเป็นอุณหภูมิสุดท้ายของน้ำและเป็นสภาวะที่น้ำทั้งสองมีอุณหภูมิเท่ากันค่ะ สำหรับสมดุลความร้อนคืออะไรนะคะ สมดุลความร้อนก็คือพลังงานความร้อนนะคะที่ถ่ายโอนระหว่างสองบริเวณนะคะจนมีอุณหภูมิเท่ากันค่ะ ในการหาอุณหภูมิผสมของสสารและปริมาณต่างๆที่เกี่ยวกับ เมื่อสสารนะคะเกิดความสมดุลความร้อนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะสมมุติว่าถ้าเรานำน้ำมวลสามร้อยกรัมนะคะอุณหภูมิเจ็ดสิบองศาเซลเซียสผสมกับน้ำมวลเท่ากันนะคะอุณหภูมิห้าสิบองศาเซลเซียสนะคะแล้วรอจนอุณหภูมิ เกิดความสมดุลความร้อนนะคะโดยมีอุณหภูมิคงที่ที่หกสิบองศาเซลเซียส จะสามารถคำนวณหาปริมาณความร้อนนะคะที่น้ำถ่ายโอนระหว่างกันได้ดังนี้ค่ะ นะคะเมื่อวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็พบว่านะคะความร้อนนะคะจะถ่ายโอนจากน้ำอุณหภูมิเจ็ดสิบองศาเซลเซียสซึ่งมีอุณหภูมิสูงไปยังน้ำอุณหภูมิห้าสิบองศาเซลเซียสซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่านะคะน้ำที่มีอุณหภูมิเจ็ดสิบองศาเซลเซียสจะสูญเสียความร้อนนะคะจนถึงสมดุลความร้อนที่อุณหภูมิหกสิบองศาเซลเซียส ปริมาณความร้อนที่น้ำสูญเสียก็จะคำนวณได้จากสมการนี้ค่ะ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะโดย Q นะคะจะเท่ากับสามร้อยแทนด้วย M ก็คือมวลนะคะคูณด้วยหนึ่ง คือค่า C คือความร้อนจำเพาะของน้ำค่ะคูณด้วยนะคะวงเล็บนะคะเจ็ดสิบลบด้วยหกสิบนะคะเจ็ดสิบมาจากอุณหภูมิของน้ำ นะคะเริ่มต้นและหกสิบคืออุณหภูมิของน้ำที่เมื่อถึงจุดสมดุลค่ะ เมื่อคำนวณได้แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ สามพัน แคลอรี่ค่ะ ค่ะ ส่วนน้ำที่มีอุณหภูมิ ห้าสิบ องศานะคะ ได้รับความร้อนนะคะ จนถึงสมดุลความร้อนที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส ปริมาณความร้อนที่น้ำได้รับนะคะ ก็จะคำนวณได้จากสมการ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ โดย Q จะเท่ากับ M คือมวลนะคะของน้ำก็อยู่ที่ สามร้อย นะคะ คูณด้วย หนึ่ง ก็คือค่า C นะคะ ความร้อนจำเพาะของน้ำนะคะ แล้วคูณด้วยวงเล็บนะคะ หกสิบ ลบด้วย ห้าสิบ ก็คือความร้อนหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เมื่อคำนวณมาได้แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ สามพัน แคลอรี่นะคะ นะคะ เมื่อสถานการณ์เนี่ยเราจะเห็นว่าการถ่ายโอนความร้อนน่ะจนสสารเนี่ยเกิดความสมดุลความร้อนนะคะ สสารที่มีอุณหภูมิสูงกว่านะคะ จะสูญเสียความร้อนในปริมาณที่เท่ากับปริมาณความร้อนที่อีกสสารหนึ่งได้รับนะคะ ดังนั้นนะคะจึงสามารถเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างปริมาณความร้อนที่สูญเสียนะคะ และปริมาณความร้อนที่ได้รับเป็นดังนี้คือนะคะ Q สูญเสียจะมีค่าเท่ากับ Q ได้รับ ก็คือปริมาณความร้อนที่สูญเสียจะมีค่าเท่ากับปริมาณความร้อนที่ได้รับค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเราต้องการผสมน้ำนะคะ เพื่ออาบให้เด็กทารกนะคะ โดยผสมน้ำมวล สามพันห้าร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เข้ากับน้ำร้อนมวล หนึ่งพัน กรัมนะคะ อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ให้คำนวณหาอุณหภูมิของน้ำนะคะ เมื่อเกิดสมดุลความร้อนนะคะ โดยค่าความร้อนจำเพาะของน้ำนะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะคำนวณจากปริมาณความร้อนที่น้ำสูญเสียก่อนนะคะ โดยนะคะ เมื่อพิจารณาปริมาณความร้อนที่น้ำอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาสูญเสียไปหาได้จาก Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ โดย M ในที่นี้จะเป็นมวลของน้ำที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ เราก็แทนค่าลงสมการนะคะ โดย M นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะ คูณด้วย หนึ่ง นะคะ และคูณด้วย เจ็ดสิบ ลบ x นะคะ x นะคะ คือค่าของอุณหภูมินะคะ ที่เกิดเมื่อถึงภาวะสมดุลนะคะ ค่ะ เมื่อเราคำนวณต่อนะคะ ก็จะพบว่าเมื่อนำหนึ่งไปกับ หนึ่งพัน ไปคูณกัน ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะคะ หลังจากนั้นให้เอา หนึ่งพัน เนี่ยคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่น ลบด้วย หนึ่งพัน x ค่ะ ค่ะ ในอีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับปริมาณความร้อนที่น้ำได้รับนะคะ ปริมาณความร้อนที่น้ำอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียสได้รับก็จะอยู่ที่ Q นะคะ เท่ากับ เอ็ม สอง นะคะ คูณด้วย C แล้วก็คูณด้วย delta T นะคะ ซึ่ง M ตรงนี้ก็จะเป็นมวลของน้ำที่อุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งเมื่อแทนค่าลงไปก็จะมีค่าเท่ากับ สามพัน คูณ หนึ่ง และคูณด้วย x ลบ สามสิบ ค่ะ ซึ่ง x ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิของน้ำที่เกิดขึ้นในสภาวะที่สมดุลแล้วนะคะ เหตุผลที่นำมาไว้ด้านหน้า เพราะว่าค่า x จะต้องมีค่ามากกว่า สามสิบ เนื่องจากน้ำที่อุณหภูมิ สามสิบ เมื่อนำไปผสมกับน้ำในอุณหภูมิที่สูงกว่า จะต้องมีค่าที่มากขึ้นค่ะ ค่ะ คิดเช่นเดียวกับ ทางด้านซ้ายมือก็จะพบว่า Q จะมีค่าเท่ากับ สามพันห้าร้อย x ลบด้วย หนึ่งแสนห้าพัน ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาเข้าที่ความสัมพันธ์ Q สูญเสียเท่ากับ Q ได้รับ จะเห็นว่า Q สูญเสีย การที่เราคิด สมการเมื่อสักครู่จะพบว่า Q สูญเสียจะมีค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่น ลบด้วย หนึ่งพัน x นะคะ และ Q ที่ได้รับจะมีค่าเท่ากับ สามพันห้าร้อย x ลบด้วย หนึ่งแสนห้าพัน ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้เทคนิคการแก้สมการทางคณิตศาสตร์นะคะ ทำให้พบว่า x จะมีค่าเท่ากับ สามสิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ คือสภาวะที่น้ำมีความสมดุลแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ